สวัสดีครับ และแล้ววันนี้ก็มาถึงครับกว่าจะเก็บของ ได้ครบนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาทำคลิปเนาะว่า จะมีออฟพายอนนะครับ แล้วก็อัพเกรดนะ อัพเกรดนี้คือจากกิจกรรมที่แล้วครับ ผม ไม่ได้แลกอย่างอื่นนะ ผมแลกกล่องอัพเกรดมา ผมก็ได้ประมาณ เนี่ยครับร้อยสิบห้า กับอันนี้มัน ผมหลอมนิดๆหน่อยๆครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนหินออฟย่อน สองร้อยสี่สิบ ก้อนเนาะ แล้วก็ วันนี้จะจับลิงหนึ่งครั้งนะ เพื่อจะ เผื่อฟุกได้นะครับ ก็ ภาพรวมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีอัพเกรด ออฟย่อน สองร้อยสี่สิบ ชิ้น แล้วก็จับลิงนะ ออฟย่อน สองร้อยสี่สิบ ชิ้น เดี๋ยวผมให้มาดูก่อนเนาะว่า อันนี้ผมออฟมาบ้างแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดู ผมออฟมาบ้างแล้ว จากที่ผมออฟมานะ เพื่อนๆลองไปทำนะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้เยอะเลยนะ คือผมได้มาจาก Kingdom Pass ที่เขาแจกต่อเดือนนะฮะ แล้วก็หลอมเองอยู่ประมาณราวๆไม่เกิน สี่สิบ ก้อนนะ ก็จะผมว่าไม่ไอค่า status เนี่ยหกหกหกเนี่ย ผมใช้ไปไม่เกินหนึ่งร้อยก้อนนะครับ ประมาณ แปดสิบ นะ คือทำวันละนิดวันละหน่อยครับ เหมือนคล้ายๆกับว่า เนี่ยอย่างวันเนี้ย ที่ผมจะทำคลิปจริงๆ ผมเตรียมเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะ ผมก็รอ เนี่ยครับ ผมรอไอ รอ Kingdom Pass อันใหม่มานะ เพราะว่ามันจะมี Enchant สิบ นะ ผมก็จะได้แบบ เออ ไม่ต้องเปลืองมาหา Enchant ใหม่อีกเนาะ ก็เลย ข้ามมาออฟวันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นแรกนะ เดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดก่อนนะ พออัปเกรดเสร็จผมก็จะจะไป จับลิงนะ พอจับลิงเสร็จผมจะ Enchant นะเพราะเพราะว่า Enchant เดี๋ยวผมจะต้อง เดี๋ยวผมจะตัดเป็นอีกช่วงหนึ่ง แต่ผมจะต้องรีนะ เพราะว่า Enchant step ผมมันช้ามาก เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูมูลค่าวันนี้ก่อนเนาะว่า เราจะ ทั้งหมดมันเท่าไหร่นะ แป๊บหนึ่งครับ โอเค ส่วนของออฟแมวนะ ออฟพายอนนะครับ ออฟพายอน ดูนะครับในตลาด อืม ค่าเฉลี่ยน่าจะอยู่ราวๆประมาณ หมื่นสี่ถึง หมื่นห้าพัน เนาะ ตีว่า หมื่นสี่พันห้าร้อย ก็ได้นะครับ คูณด้วย สองร้อยสี่สิบ ก้อนนะครับ สองร้อยสี่สิบ ก้อนก็เป็นเงิน สามล้านสี่แสนแปดหมื่นนะ โอเค ในส่วนของออฟย่อนก็ สามล้านสี่แสนแปดหมื่น นะ แล้วในส่วนของอันนี้ นะ พัน ดูก่อนนะครับ ตีว่าเป็นราคาพันเจ็ดเนาะ เอ้ยหนึ่งหมื่นเจ็ดดีกว่าครับ แล้วก็คูณด้วยร้อยยี่สิบก้อน อ่าคร่าวๆเนาะ อันนี้สองล้านนะ ก็คืออันนั้นสามล้าน สามล้านสี่แปดนะ อันนี้อีกสองล้านนะครับ แต่ก็ได้มาจากกิจกรรมฟรีนั่นแหละครับ แต่ผมให้ดูมูลค่าเฉยๆนะ แล้วก็ส่วนองุ่นก็ชิ้นละสามหมื่นหกชิ้นก็ ร้อยแสนห้านะ ก็ประมาณคลิปนี้เบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ราวๆ ประมาณห้าล้านกว่านะ อันนี้ผมค่อยๆเก็บนะ มันอาจจะดูเยอะนะ บางทีผม drop drop ของ drop อะไรมาผมขายแล้วก็ค่อยๆทำนะ โอเค เดี๋ยวถ้าไงไปเริ่มเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยเนาะ เริ่มอันแรกคืออัปเกรดเนาะ แนวสองแล้ว เดี๋ยวผมจะอัปเกรดแบบ ต่อเนื่องเนาะ เอาแบบหนึ่ง สอง สาม กดเหมือนเดิมนะ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะวันนี้ ร้อยประมาณร้อยยี่สิบกว่าก้อนก็จะอยู่ราวๆคลิกได้ประมาณยี่สิบคลิกนะครับ โอเค ไปเลย โอเค เข้าเลย ต้องยังไงวะ โอเค เริ่มที่ชิ้นนี้ก็ได้นะ หนึ่ง สอง สาม แตก หนึ่ง สอง สาม ติด หนึ่ง สอง สาม แตก หนึ่ง สอง สาม แตก หนึ่ง สอง สาม อันนี้มันยากนะ เพราะมันสามสิบเจ็ด สามสิบสี่เปอร์นะ นี่ ยังไม่ค่อยได้เลยนะ โอเค เร็วไป เอาใหม่ครับ รี รีจังหวะก่อน ขอได้เจ็ดก็ยังดีอ่ะ ผม ผมว่า เพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์มันยากนะ มันตกประมาณสามติดหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวลอง ลอง ลองกาตาอันล่าง อย่างอีกนะครับ อย่างอีก เบิ้ล โอเค แตกนะ โอ้ยากครับ อันนี้ไม่ง่ายละ เบิ้ล เบิ้ล โอ้โห เบิ้ลสามไม่ได้ โอ้โห วันนี้เละนะ ผมดูทรงแล้วเละ โอเค ขอห้าก็ยังดี อ่ะ ไม่ได้ครับ อีกเดี๋ยว อีกคลิกหนึ่ง อีกคลิกหนึ่งเดี๋ยวผมหลอมเลยเนาะ วันนี้เละนะ อัปเกรดเละ ไม่เป็นไรครับ เอาความ อืม ใช้ทั้งหมด อีกหนึ่งก้อนก็สิบห้า โอเค คลิกสุดท้าย ชึบ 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 โอเค ไม่ติดครับ ได้แค่ สี่เลเวลนะ ผมเตรียมมา ยี่สิบ คลิก ได้แค่ สี่เลเวล ถือว่าไม่คุ้มเลยครับ เพราะว่า อ่ะ ถ้า สามสิบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันเท่ากับ สามติดหนึ่งนะ ถ้า สามติดหนึ่ง เดี๋ยวผมหารดูก่อนนะ ยี่สิบ คลิก ยี่สิบ หารสาม เท่ากับ หก ผมจริงๆผมถ้า ถ้าผมได้ หก เลเวล มันถึงคุ้มนะ วันนี้ถือว่าอัพเกรดล้มเหลวนะครับ เละเทะ โอเค ไปจับลิงเลยครับ ไปแบบรวดเร็วเนาะ เดี๋ยวมันจะมีออฟแมวอีก ลิง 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 ดูนะ <laughs> ว่าวันนี้ผมจะ เขาเรียกว่าอะไร จะสำเร็จอะไรบ้างไหมนะครับ เพราะว่า จากอัพเกรดเมื่อกี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ ถือว่าเสียหายอยู่ ก็ไม่เยอะครับ ก็ถือว่า อ่ะ ถ้าเปอร์เซ็นต์สามติด หนึ่ง ผมติดแค่สี่คลิกเนาะ มันก็ ถ้าสามจริงๆมันต้องหกคลิกครึ่งนะ จากยี่สิบนะ เมื่อกี้จริงๆต้อง ต้องเจ็ด เจ็ดด้วย เพราะว่าเมื่อกี้มันเหมือนผมตีไปทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเอ็ด คลิกนะ ก็ตกเจ็ด จริงๆผมต้องได้เจ็ดนะ แต่ผมได้สี่ก็คือ เละเทะนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเราใส่นางติ๊กก่อน เอ้ย อันไหนอะ อันนี้เนาะ โอเค ถึงแมปลิงแล้วเนาะ ผมไม่มีสูตรอะไรนะ ผมขอแนว แนวเจ็ดละกัน เอา skill ขึ้นมาก่อนเนาะ โอเค เฮ้ย ตัวนี้แลบลิ้นครับ เอามันก็แลบลิ้นทุกตัวแหละอะ โอเค ปั๊บ ขอให้ได้ ขอให้โดนครับ ขอองุ่นมา มา ขอนะ ขอ ขอ ผมจะเลี้ยงเป็นอย่างดีเลย ผมจะให้อาหารเยอะแยะเลย โอ้ ไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร กลับไปที่พายอนนะครับ แห้วครับสองอันเลยวันนี้เก็บตังมา ถือว่าแห้วโอเคไม่เป็นไร คราวนี้ต่อไปเนาะ ต่อไปเดี๋ยวผมรับ ต่อไปผมจะทำออฟย่อนนะแต่ออฟย่อนเดี๋ยวผมจะตัดแบบรีนะเพราะว่าดีแล้วเดี๋ยวผมมาพากที่หลังนะเพราะว่า มันมันใช้เวลานานนะสเต็ปผมนะโอเคเดี๋ยวตัดไปออฟย่อนออฟย่อนเลยนะ โอเคสักครู่นะครับ
Let the Rainbow City of Chaos power infuse your equipment with your new color. Let the Rainbow City of Chaos power infuse your equipment with your new color. Let the Rainbow City of Chaos power infuse your equipment with your new color. Let the Rainbow City of Chaos power infuse your equipment with your new color. Let the Rainbow City of Chaos power infuse your equipment with your new color. Let the Rainbow City of Chaos power infuse your equipment with your new color. Let the Rainbow City of Chaos power infuse your equipment with your new color. Let the Rainbow City of Chaos power infuse your equipment with your new color. Let the Rainbow City of Chaos power infuse your equipment with your new color.
Let the Rainbow City of Paeon's power infuse your equipment with your new color. Let the Rainbow City of Paeon's power infuse your equipment with your new color. Let the Rainbow City of Paeon's power infuse your equipment with your new color. Let the Rainbow City of Paeon's power infuse your equipment.
มาครับ มาต่อครับ ก็ อืม มันเกินครึ่งทางแล้วเนาะ เมื่อกี้ มันเหลือกี่ก้อนเดี๋ยวผมไปดู ผมตั้งไว้ผมอยากได้เก้าเก้าเก้าเนาะ แล้วก็อยากได้สเตนแต่มันดูทรงมันยากอยู่อะ แต่ตอนนี้ก็ได้แปดแปดเจ็ดแล้วเนาะ โอเค แปดสามช่องแล้วนะ คือส สเต็ปผมผมจะเข้าเข้าออกออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอนแรกปกติก็อยู่แนวสองเนาะ แต่คราวนี้แนวสองมันไม่ค่อยติดก็เลยข้ามมาสามนะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมผมตั้งใจว่าเดี๋ยวเอาให้มันได้เก้าก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยหาของมาเปลี่ยนเนาะ โอเคครับ ไปต่อเลย โอ้โหเก้าเลยครับ โอเค เป็นไปใกล้ละ ใกล้ ใกล้ความจริงละ <coughs> ไปต่อ เก้าเดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อน เอาแปดก่อน คือผมต้องได้เก้าเก้าเก้าเพราะว่าถ้าเราถ้าผมเอาไปเปลี่ยนนะครับ มันจะได้เป็นปลดอเวกเนาะ ถ้าตอนนี้ก็คือยังใช้ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้รวมเป็นยี่สิบเจ็ดนะ ไม่ต้องเก้าเก้าเก้าก็ได้ สิบเก้าแปดอย่างนี้ก็ได้นะครับ แนวสามดีกว่าเมื่อกี้สามดี ไปครับ เอา ยังไม่มานะ คือตอนนี้ผมผมตั้งใจไว้คือ ให้มันได้เก้าสองช่องนะครับ แล้วคราวนี้ก็ไล่เปลี่ยน strength เลย หรือถ้าได้ strength ก็เอาไว้ก่อนโอเคนี่ strength แปดเอาไว้เนาะ แนวสามดีกว่านะ ออฟย่อน โอเคครับ ต่อเลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองแก้เก้านี้เนาะ โอเค ยังนะ อ่ะ สาม ไม่ง่ายนะครับ ออฟย่อนไม่ง่ายนะ ถ้าถ้ารวมๆของผมก็ตอนนี้ก็คือ ถ้าถ้าหมดนี้ก็จะสามร้อยกว่าชิ้นนะครับ ยังไม่จบชิ้นเดียวนะ โอเค ต่อเลย มา เป็น strength อินครับ ก็ถือว่า พอใจในระดับหนึ่งนะครับ แต่มันก็ผมเริ่มจาก หกหกหก เนาะ มันก็ได้มากี่เลเวลครับ เจ็ด แปด เก้า นี่ สามเลเวล อันบนเนาะ อันนี้สองเลเวล แล้วก็อันนี้สองเลเวลนะครับ ก็ยากเอาเรื่องครับ ออฟย่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการออฟย่อนวันนี้แล้วก็คลิปในวันนี้นะ ก็ถือว่ายาก นะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการทำต้องใจเย็นมากๆนะ ผมก็ต้องใจเย็นอะ คืออย่างเงี้ยก็น่าจะต้องเก็บอีกสัก ทีละร้อยหรือไม่ก็กดวันละคลิกสองคลิกนะครับ แต่ผมแนะนำนะ ที่ผมหกหกหกอ่ะ ผมกดวันละคลิกสองคลิกเหมือนทำ quest พวก Kingdom อะครับ มันขึ้นนะ แบบถ้า ถ้าสมมติมากดวันเดียวมันไม่ค่อยขึ้น ผมดูสังเกตละ แต่ก็แบบผมก็อยากลองทำคลิปคลิปให้เพื่อนๆดูว่า เหมือนสองร้อยสี่สิบก้อนมันมันได้แค่ไหน มันมันไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ก็จะได้เพื่อนๆจะได้พิจารณาว่า เออ มีงบเท่านี้พอที่จะทำออพายอนหรือยังเนาะ ถ้า ถ้ามันยังก็เพื่อนๆก็เก็บไปก่อนเนาะ แต่จริงๆมันก็ใช้อันอื่นได้นะ คือตอนนี้แผนการของผมคือถ้าผมทำออฟย่อนชิ้นนี้เสร็จนะ ถ้าผมทำออฟย่อนนี้เป็น strength คือให้มันรวมเป็นยี่สิบเจ็ดนะ strength หมดนะ แล้วถ้าผมทำเสร็จผมจะไปทำออฟพิษนะ ออฟพิษชิ้นนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมเสียพิษที่ผมได้การ์ดเดเวลลิ่งมา ผมเสียการ์ดพิษไปหนึ่งใบนะ ผมเอาการ์ดพิษออกออกใบหนึ่งแล้วใส่เดเวลลิ่งครับ ก็เลยแบบ ตอนนี้ค่าพิษก็สำคัญแล้วก็เลย แล้วอีกอย่างค่าที่เป็นออฟออฟพิษในประดับนะ คุ้มที่สุดแล้วนะ ผมดูแต่ละที่เนาะสำหรับอาชีพ assassin เนาะที่ต้องการ strength นะครับ เพราะว่าออฟพายอนมันไม่มันไม่ได้ strength นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ออฟพายอนในส่วนของประดับมันไม่ได้ strength นะ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมี AGI Vit Dex Luck เนี่ย แต่ส่วนของ ของฮันของอะไรผมว่าออฟย่อนได้ ก็คุ้มนะครับ แต่ของ ในส่วนของแอดมันมันไม่ได้ครับ มันไม่มี strength เนาะ เพราะฉะนั้น ประดับสามชิ้นก็ควรจะเป็นออฟพิษทั้งหมดนะ แล้วพอเราออฟพิษได้เยอะๆครับ ในส่วนของอาวุธเราจะใส่การ์ดอื่นได้นะ สมมุติผมออฟพิษประดับสามชิ้นแล้วอย่างเงี้ยผมผมจะไม่ใส่แมงวันก็ได้นะ แล้วถ้าผมได้เดเวลลิ่งอีกใบ ผมก็จะใส่เดเวลลิ่งสองแล้วก็ Dex หนึ่งนะ ก็จะประมาณนั้นครับ แล้วถ้าเกิดอนาคตผมยัดการ์ดสมุดเยอะอย่างเงี้ยครับ ผมก็อาจจะถอด Dex ก็ได้อย่างเงี้ยครับ มัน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 ต้องปรับไปตามสถานการณ์เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้ครับ ก็ลองให้เพื่อนๆดูเนาะว่า ออฟย่อนมันใช้ค่าใช้จ่ายประมาณไหนเนาะ แล้ว หินประมาณสองร้อยสี่สิบก้อนมันได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ เมื่อกี้ผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งครับ เมื่อกี้ผมออฟพายอนเนาะ คือ มันมีระบบส่งคลิปนะ แล้วจะสามารถออฟได้ถึงเลเวลสิบห้านะครับ คือเราเราไม่ใช่ส่งตัวเดียวเมืองเมืองไหนก็ได้เนาะ เราจะได้ได้สิบห้าทั้งทั้งหมดนะ มันจะได้เฉพาะว่า สมมุติ เกาะของพายอนเนี่ยครับ อ่ะคุณคุณออฟออฟแมวครบห้าสิบครั้งนะ มันจะมีเปิดมาให้ส่งคลิปนะ นะเดี๋ยวไปดูอันอื่นอ่ะ อย่างประดับผมยังไม่ได้ส่ง ออฟห้าสิบครั้ง มันก็ยังไม่เปิดให้ส่งคลิปนะครับ โอเค คือในแต่ละเมืองในแต่ละออฟก็คือต้องต้องออฟใน เอ็น พี ซี ตัวนั้นครบห้าสิบครั้งเนาะถึงจะเปิด ให้ส่งคลิปได้นะครับ อ่ะโอเค ในส่วนผมเมื่อกี้ผมเกินห้าสิบครั้งไปแล้วเนาะ แล้วของที่ชอบนี่เหมือนน่าจะเป็นไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองส่งให้ดูอันนึงเนาะ ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ก็วันละห้านะ ผมว่าก็โอเคนะครับ มัน แต่จริงๆเหมือนจะเป็นดอกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองส่งตัวนี้ให้ดูด้วยหนึ่งดอกเนาะ แต่มันแพงอะ่ะ ผมว่าถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวลองดูนะ ได้หนึ่งเหมือนกันครับ ก็ถ้ายังไงก็ส่ง เป็นกิฟต์ตัวนี้แทนเนาะ เนี่ย มันได้หนึ่งเท่ากันนะครับ โอเค ในส่วนส่งกิฟต์ก็จะเป็นหินรูปหมา เมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าสมมุติผมทำความประทับใจครบหนึ่งร้อยนะ พอครบหนึ่งร้อยเมื่อไหร่ผมก็จะสามารถออฟได้ไปถึงเลเวลสิบห้านะครับ ซึ่งหลังจากนี้ผมจะส่งกิฟต์ให้เรียบร้อยเนาะ พอส่งกิฟต์ พอส่งกิฟต์ให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็ค่อยเดี๋ยวผมจะมาทำออฟ แก้ออฟตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมมีอีกสองคลิกผมมากด ผมแก้เป็น strength ได้เนาะ เป็น strength สองอันแล้ว คราวนี้ แผนต่อไปของผมก็คือผมจะเก็บมาสักร้อยยี่สิบก้อนก็ได้ครับ ให้มันได้ประมาณยี่สิบคลิก ผมจะมาแก้ ไอตัวเลเวลแปด M Defense เนี่ยครับ ให้ให้เป็นเลเวล เก้าแล้วเลเวลสิบครับ แล้วคราวนี้แต่หลังจากที่ผมส่งคลิปครบ ครบร้อยก่อนนะครับ เผื่อมันขึ้นสิบเอ็ด สิบสองนะ แนวทางก็จะประมาณนี้ครับที่ผมคิดไว้เนาะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ มาเสริมเรื่องส่งคลิปให้อีกนิดหน่อยนะ ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ